สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับ วันนี้มีผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณนิติการกำลังวันร่วมกันดำเนินรายการนะครับ เสาร์ที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจครับ ยู เอ็น ย้ำนะครับ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยในกาซาหลังอิสราเอลยกระดับการโจมตี และที่รัสเซียนะครับ ปูตินเผยจะลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่ง ขณะที่สหรัฐนั้นอนุมัติการบำบัดด้วยยีนรักษาโรคโลหิตจางเป็นครั้งแรก รายละเอียดเป็นอย่างไรเรามีข้อมูลเรื่องนี้นะครับ ที่สวนสัตว์ฟลอริดาครับ มีการต้อนรับลูกจระเข้สีขาวพันธุ์หายาก ไม่ใช่หายากอย่างเดียวนะครับ ยังแตกต่างจากจระเข้เผือกทั่วไปด้วย และในเรื่องของ Taylor Swift นะครับ Eras Tour ของเธอนั้นขึ้นแท่นคอนเสิร์ตพันล้านครั้งแรกของโลก ส่วนมหาเศรษฐีหมื่นล้านตระกูล Hermes มีข่าวเตรียมส่งผ่านมรดกให้กับคนสวนครับ ท้ายรายการวันนี้ครับ พบคุกอบขนมปังนะครับ โดยใช้ธาตุและลานในยุคโรมันโบราณ รายละเอียดเป็นอย่างไรทั้งหมดในรายการวันนี้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมกับคุณนิติการมาพบกันนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นข่าวด้วยเรื่องของปฏิกิริยาของสหประชาชาติต่อสงครามอิสราเอลฮามาสเป็นอย่างไรบ้างครับคุณนิติการ
ก็มีท่าทีที่แข็งกร้าวแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเพราะว่าในวันศุกร์นะคะทางอิสราเอลนั้นยกระดับการโจมตีในฉนวนกาซาค่ะเข้าไปถล่มดินแดนปาเลสไตน์หลายร้อยจุดนะคะในการโจมตีที่ทางรัฐบาลกรุงวอชิงตันก็บอกว่าได้เปลี่ยนแปลงแนวทางไปจากที่ทางอิสราเอลได้ให้สัญญาว่าจะปกป้องพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่มากขึ้นกว่านี้นะคะตามรายงานของรอยเตอร์โดยกองทัพอิสราเอลค่ะเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ว่าได้โจมตีทางอากาศภาคพื้นในเป้าหมายกว่า
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ จุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะคุณรัฐพล
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายมากที่สุดนับตั้งแต่อิสราเอลและฮามาสนั้นบรรลุข้อตกลงหยุดยิงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
อืม
เลขาธิการใหญ่สหประชาชาติอันโตนิโอ กูเทเรสออกมาประกาศว่าไม่มีการคุ้มครองพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในกาซาและตอนนี้ไม่มีที่ไหนในกาซาที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วโดยเป็นถ้อยแถลงที่เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีกำหนดการลงมติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมนะคะ ชาวกาซาส่วนใหญ่ตอนนี้กลายเป็นคนพลัดถิ่นค่ะและไม่สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือได้โรงพยาบาลก็ล้นอาหารก็กำลังร่อยหรอนะคะในกาซาซึ่งทางสหประชาชาติก็ระบุว่ากาซานั้นกำลังใกล้จะพังทลายเต็มทีและความสามารถในการปกป้องพลเรือนที่กาซานั้นกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว
ครับ
การโจมตีที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ในวันศุกร์นะคะยังคงกระจุกตัวอยู่ในคานยูนิสทางตอนใต้และค่ายผู้อพยพในตอนกลางของกาซาซิตี้ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาคือพูดง่ายๆก็คือโจมตีแบบเหนือจรดใต้ในฉนวนกาซาว่างั้นแหละโดยกระทรวงสาธารณสุขในการบริหารของกลุ่มฮามาสนะคะก็เผยว่ามีผู้เสียชีวิตสามร้อยห้าสิบคนเมื่อวันพฤหัสบดีและยอดเสียชีวิตในกาซาเมื่อวันศุกร์นะคะก็ปรับเพิ่มเป็น
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนและยังมีผู้สูญหายหรือว่าถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังจากการโจมตีนับพันชีวิตนะคะ
ครับ
ฝั่งอิสราเอลก็ระบุว่ามีทหารอิสราเอลเสียชีวิต เก้าสิบสี่ นายในการต่อสู้ที่กาซาตั้งแต่การโจมตีภาคพื้นดินเริ่มต้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมค่ะคุณรัตพล
อืม ครับ
ทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะแอนโทนีบลิงเคนระบุในวันพฤหัสบดีว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่อิสราเอลจะต้องดำเนินการเพื่อปกป้องประชากรในฉนวนกาซาและยังมีช่องว่างระหว่างความตั้งใจในการปกป้องพลเรือนกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในสมรภูมินะคะ อิสราเอลเริ่มโจมตีเพื่อทำลายกลุ่มฮามาสหลังจากกลุ่มติดอาวุธนี้เข้าถล่มอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวตั้งแต่เมื่อ เจ็ด ตุลาคมนะคะซึ่งฆ่าชีวิต หนึ่งพันสองร้อย คนและมีการจับผู้คน สองร้อยสี่สิบ คนเป็นตัวประกันด้วยโดยนับตั้งแต่นั้นประชาชนกว่า สองล้านสามแสน คนในกาซาต้องกลายเป็นคนพลัดถิ่นนะคะหลายคนคุณรัตพลต้องหนีจากสงคราม สามถึงสี่ ครั้งทีเดียวบางคนก็มีแค่ข้าวของติดตัวมาเป็นข้าวของส่วนตัวติดมือมาได้
อืม ครับ
ขณะที่การสู้รบก็ขยายวงกว้างไปเกือบครึ่งหนึ่งในกาซาแล้วทำให้ประชาชนที่นั่นแทบจะอพยพไปที่ไหนไม่ได้อีกนะคะทางโทมัสไวท์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ว่าความสงบเรียบร้อยในสังคมกำลังล่มสลายในกาซาท้องถนนวุ่นวายโดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนรถขนส่งความช่วยเหลือถูกดักปล้นและพาหนะของ ยู เอ็น ถูกขว้างปาด้วยก้อนหินค่ะ ในวันศุกร์ที่เขตเวสต์แบงค์นะคะผู้นำปาเลสไตน์มามูดอับบาสกล่าวกับรอยเตอร์ว่าการประชุมด้านสันติภาพระหว่างประเทศนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในการยุติสงครามในกาซาและเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาทางการเมืองอย่างยั่งยืนซึ่งอาจจะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ค่ะคุณรัตพล
ครับ ดูข้อมูลตัวเลขผู้สูญเสียนะฮะของทั้งสองฝ่ายนะที่บอกว่า ฝั่งกาซาเนี่ยบอกว่ามีผู้เสียชีวิต สามร้อยห้าสิบ คนในวันพฤหัสบดี แล้วก็ทางอิสราเอลบอกว่าทหารเสียชีวิต
ค่ะ
เก้าสิบสี่ นายเนี่ยคือสะท้อนเลยนะว่าเป็นการต่อสู้ที่ยกระดับความรุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยก็น่ากังวลอย่างยิ่งจน ยู เอ็น ต้องออกมาย้ำนะฮะอยากจะให้เกิดการหยุดยิงนะครับเอาละครับจากเรื่องราวเกี่ยวกับอิสราเอลและฮามาสนะครับไปกันที่รัสเซียกันคุณผู้ชม
ค่ะ
ประธานาธิบดีปูตินนะครับก็ ไปประกอบพิธีเป็นประธานมอบเหรียญเกียรติยศให้กับทหารแต่ว่ามีข่าวใหญ่จากงานนี้นะฮะก็คือว่าผู้นำรัสเซียบอกกับเหล่าทหารที่เคยรบในยูเครนแล้วก็ร่วมงานครั้งนี้นะบอกว่าตนนั้นจะลงแข่งเป็นประธานาธิบดีในสมัยหน้าคุณผู้ชมถือเป็นการเปิดทางนะครับให้เขามีโอกาสที่จะอยู่ในตำแหน่ง ยาวนานไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ซึ่งก็หมายถึงว่าอีกเจ็ดปีจากนี้เป็นอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับปูตินซึ่งรับช่วงเป็นประธานาธิบดีต่อจากบอริสเยลซินณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่า ยี่สิบสี่ ปีก่อน ปูตินเนี่ยคือประธานาธิบดีรัสเซียที่อยู่มานานที่สุดตั้งแต่โจเซฟสตาลินนะ
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าอยู่มานานที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบันประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของรัสเซียเลยก็ว่าได้นะครับ การเปิดเผยข้อมูลของปูตินเปิดไพ่ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเขาพบทหารผ่านศึกรัสเซียแล้วก็มอบรางวัลเหรียญที่เรียกว่า Hero of Russia นะเป็นเหรียญทองเป็น เหรียญที่เชิดชูเกียรติสูงสุดนะครับที่งานดังกล่าวนะมีนายทหารคนหนึ่งยศพันโทครับคุณผู้ชมถามปูตินว่าจะลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกหรือไม่นะครับ
ค่ะ
และเขาก็ตอบนะฮะในเครื่องหมายคำพูดบอกว่าผมจะไม่ปกปิดว่าผมมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาที่ต่างๆกันแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจ ผมเข้าใจว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นไปจากนี้ผมจะลงสมัครเป็นประธานาธิบดีนะครับ
ค่ะ
สื่อรัสเซียก็เผยแพร่คำพูดนี้ของปูตินนะครับระหว่างพิธีมอบเหรียญเกียรติยศดังกล่าวที่พระราชวังเครมลินนะครับ รอยเตอร์สเคยรายงานก่อนหน้านี้แล้วคุณอธิการว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะลงสมัครเป็นผู้นำรัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะโดยรอยเตอร์สรายงานไปเมื่อเดือนที่แล้วนะถึงเรื่องนี้
ค่ะ
สำหรับปูตินนะฮะตอนนี้อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีคุณผู้ชม การเลือกตั้งสำหรับเขาเนี่ยเป็นเพียงพิธีการเท่านั้นนะครับเพราะว่า ทั้งฝ่ายรัฐบาลสื่อของรัฐก็หนุนหลังนะฮะการทำงานของประธานาธิบดีปูตินแล้วก็น่าจะชนะการเลือกตั้งแน่นอนถ้าเขาลงแข่งนะครับขณะที่แทบไม่มีเสียงต่อต้านจากประชาชนโดยทั่วไปครั้งใหญ่ณเวลานี้แล้วก็ถ้าดูโพลนะเขาบอกว่าความนิยมของปูตินเนี่ยอยู่ในระดับสูงแต่ว่าฝ่ายที่คัดค้านไม่เห็นด้วยกับปูตินก็บอกว่าโพลเนี่ยเป็นโพลที่เอียงนะครับ นักการเมืองฝ่ายค้านของรัสเซียมองนะครับว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นปีหน้าเป็นเพียงข้ออ้างสำหรับรัสเซียที่ต้องการใช้คำว่าประชาธิปไตยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็การเลือกตั้งในสายตานักการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยบอกว่าเป็นเพียงเครื่องประดับที่พวกเขาเห็นว่าใช้ ปกป้องระบอบปกครองแบบเผด็จการของรัสเซียภายใต้ปูตินนะครับ การปราบปรามผู้เห็นต่างเป็นเวลายาวนานหลายปีนะก็ใช้กฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายข่าวปลอมแล้วก็กฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายห้ามทำให้กองทัพเสียชื่อเสียง กฎหมายเหล่านี้เนี่ยทำให้นักวิจารณ์ต้องจำคุกและหลายคนนั้นต้องหนีออกนอกประเทศครับคุณผู้ชมขณะนี้นะครับก็พื้นที่ของการแสดงความคิดเห็นตรงข้ามกับรัฐบาลเนี่ยก็มีน้อยลงเต็มทีซะด้วยนะดังนั้นจึงน่าจับตามองอย่างยิ่งนะว่าเมื่อปูตินลงแข่งเลือกตั้งในปีหน้าเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งจะมีปฏิกิริยาอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาสังคมและประชาชนโดยรวมครับเอาล่ะคุณนิติการ
ค่ะ
จากข่าวการเมืองโลกแล้วนะวันนี้เป็นรายการสุดสัปดาห์นะก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวสุขภาพวิทยาศาสตร์และนะฮะ
ค่ะ
สหรัฐก็ได้อนุมัติการบำบัดด้วยยีนนะรักษาโรคโลหิตจางเป็นครั้งแรกถือว่าเป็น
อืม
breakthrough สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกของสหรัฐนะคะ ที่ทาง สำนักงานอาหารและยาสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ นะคะ อนุมัติการบำบัดด้วยยีน สอง ประเภทสำหรับการรักษาโรคโลหิตจาง โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นการบำบัดด้วยยีนในสหรัฐที่เป็นการตัดต่อยีนที่เรียกว่า CRISPR
ครับ
ซึ่งได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะคะ ในการบำบัดด้วยยีนในชื่อ Casgevy ซึ่งพัฒนาโดย Vertex Pharmaceuticals และ CRISPR Therapeutics และการบำบัดด้วยยีนในชื่อ Lyfgenia จากบริษัท Bluebird Bio นะคะ ได้รับการอนุมัติโดย เอฟ ดี เอ ให้ใช้สำหรับการรักษาผู้ป่วยที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ในกรณีการบำบัดของ CRISPR นะคะ ได้รับการค้นพบโดย Jennifer Doudna และ Emmanuel Charpentier ซึ่งลักษณะคืออธิบายง่ายๆคือการใช้กรรไกรระดับโมเลกุล ตัดส่วนที่ผิดพลาดของยีนปุ๊บ
ครับ
ซึ่งจะสามารถปิดการใช้งาน หรือว่าจะหยิบ ดี เอ็น เอ สายใหม่เข้ามาแทนที่โดยปกติก็ได้ ซึ่งผู้ป่วยนะคะในการรักษาเขาก็จะต้องเก็บสเต็มเซลล์จากไขกระดูก เพื่อจะส่งเข้าไปรับการตัดต่อยีน แล้วก็กลับเข้ามาให้ผู้ป่วยอีกทอดหนึ่ง ซึ่งการรักษานี้นะคะ ผู้ป่วยก็ต้องมีการพักฟื้นพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
ครับ
ส่วนอีกการบำบัดหนึ่งของบริษัท Bluebird Bio ออกแบบมาเพื่อให้ทำงานโดยใส่ยีนที่ถูกดัดแปลงเข้าไปในร่างกายผ่านไวรัสที่มีความบกพร่อง ก็คือจะเห็นว่าสอง สอง เอ่อ การรักษาเนี่ยไม่มีความคล้ายคลึงกันเท่าไหร่นะคะ โรคโลหิตจางจากเม็ดเลือดแดงรูปเคียวหรือว่า sickle cell disease นะคะ เขาเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้เม็ดเลือดแดงไม่สมบูรณ์ แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดมีอายุสั้นและแตกสลายได้ง่ายก็เลยทำให้เกิดภาวะเลือดจางในที่สุดและเรื่องนี้นะคะและโรคดังกล่าวเนี่ยอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตก่อนวัยอันควรอันควรด้วยเพราะว่ามีผู้ป่วยโรคดังกล่าวอยู่ที่ หนึ่งแสน คนในอเมริกาแล้วก็ส่วนใหญ่นั้นเป็นคนผิวดำนะคุณรัตพล
ครับ
ในการทดสอบกับมนุษย์นะคะพบว่าการรักษาทั้งสองแบบนี้จะไปในลักษณะช่วยลดอาการเจ็บป่วยในผู้ป่วย โรคโลหิตจางโดยผู้ป่วย ยี่สิบเก้า คนจาก สามสิบเอ็ด คนได้รับการบำบัดจากแคสเกวีส่วนผู้ป่วย ยี่สิบแปด จาก สามสิบสอง คนได้รับการบำบัดจากลิฟเจเนียก็มีอาการดีขึ้นกันทั้งหมดนะคะ
ครับ
โดยผู้ผลิตยาและเวชภัณฑ์ก็ต่างบอกว่าการบำบัดด้วยยีนของตนเป็นการรักษาที่ใช้ครั้งเดียวจบเลยนะคะแต่ข้อมูลการศึกษาว่าระยะเวลาที่การบำบัดนี้จะมีผลในระยะยาวเนี่ยก็ยังคงมีอยู่อย่างจำกัดก็ยังจำเป็นต้องมีการศึกษากันต่อไป
ครับ
โดยการรักษาระยะยาวเพียงอย่างเดียวสำหรับโรคโลหิตจางชนิดนี้คือการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคุณณัฐพล
ครับ
ส่วนยาพื้นฐานสำหรับผู้ป่วยโรคนี้ที่มีตามท้องตลาดก็คือยาคีโมไฮโดรซูเนียนะคะแล้วก็ยาอออกสปริต้านะคะที่ผู้ป่วยจะต้องได้รับยาดังกล่าววันวันละหนึ่งครั้งซึ่งมุ่งเป้าที่จะชะลอการแตกสลายของเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเองแต่ว่าก็มีการเน้นย้ำไว้นะคะโดยทาง เอฟ ดี เอ ว่าการบำบัดด้วยยีนเนี่ยต้องใช้เวลาหลายเดือนในการรักษานะคะและจำเป็นต้องมีการทำคีโมร่วมกับการปลูกถ่ายเซลล์เม็ดเลือดด้วยพร้อมกับความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากด้วยนะคุณรัตพล
ครับ
แต่ว่าการรักษาของการบำบัดด้วยยีนของสองชนิดนี้ทาง เอฟ ดี เอ มีการขีดเส้นใต้เตือนนะคะโดยกรณีการบำบัดของลิฟจิเนียนะคะบอกว่ามีความเสี่ยงเรื่องมะเร็งเลือดและต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพแบบตลอดชีวิตเพราะว่าความเสี่ยงเรื่องของโรคมะเร็งนะคะขณะที่ได้แสดงความกังวลด้วยนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจีโนมโดยไม่ได้ตั้งใจจากการบำบัดของแคสเกวีด้วยค่ะคุณรัตพล
ครับ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะในวงการการแพทย์ แล้วก็ได้รับการอนุมัติจากสหรัฐนะครับ เอาละครับ จะไปกันต่อนะฮะเรื่องราวของอาณาจักรสัตว์โลกคุณนิติการก่อนจะปิดปิดเบรกแรกวันนี้นะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ได้เห็นของแปลกเกิดขึ้นที่สวนสัตว์ในรัฐฟลอริดานะครับต้อนรับสมาชิกใหม่คุณผู้ชมเป็นลูกจระเข้สีขาวนะครับพันธุ์หายากเดี๋ยวจะมาดูภาพกันนะครับนี่นะครับเป็นภาพของลูกจระเข้เพศเมียคุณผู้ชมความยาวที่เห็นเนี่ยไม่ถึงห้าสิบเซนนะสี่สิบเก้าเซนติเมตรโผล่มาจากไข่นะครับและเข้าไปอยู่ในทำเนียบประวัติศาสตร์ในฐานะหนึ่งในเจ็ดจระเข้สีขาวสายพันธุ์หายากของโลกตามการเปิดเผยของเกเตอร์แลนด์ออร์แลนโดในรัฐฟลอริดานะครับเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับโดยสวนสัตว์แห่งนี้มีจระเข้เผือกสามสายพันธุ์ในการดูแลนะครับนี่ดูน้องชั่งน้ำหนักโอ้โหเหมือนตรวจเบบีเลยนะครับ เอ่อเขาบอกว่า ทาง ซี อี โอ เนี่ยเปิดเผยในแถลงการณ์นะครับ คุณมาร์คแม็กฮิลนะครับ ซี อี โอ ของเกเตอร์แลนด์บอกว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่ยิ่งกว่าสัตว์หายาก คือจะเน้นเลยแหละว่าหายากสุดๆนะ
ใช่
ทางสวนสัตว์ได้ขอให้ประชาชนช่วยกันตั้งชื่อเจ้าจระเข้สีขาวนี้นะฮะ ซึ่งความพิเศษคืออะไรรู้ไหม
อืม
ดวงตานะเป็นดวงตาสีฟ้า ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษจระเข้เผือกที่พบในลุยเซียนา ซึ่งก็คือเป็นรัฐหนึ่งในสหรัฐเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะ ทางเกเตอร์แลนด์ระบุนะครับว่าจระเข้สีขาวนะชื่อภาษาอังกฤษชื่อ
ค่ะ
Leucistic Alligator เป็นจระเข้อเมริกันสายพันธุ์หายากที่สุดคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งมีความแตกต่างจากจระเข้เผือกตรงที่ดวงตาน่ะจะมีสีชมพู มีสีขาวตลอดทั้งลำตัว เนื่องจากความผิดปกติของเม็ดสีเมลานินนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่ชื่นชอบการเที่ยวสวนสัตว์นะจะได้ยลโฉมเจ้าจระเข้น้อยตัวนี้และญาติพี่น้องของมันในช่วงต้นปีหน้านะครับ เนื่องจากจระเข้ตัวนี้ต้องได้รับการดูแลทางสุขภาพอย่างใกล้ชิดณเวลานี้นั่นเองครับ
เห็นเห็นเมื่อสักครู่ก็มีการประคบประหงมกันเต็มที่นะ มีการตรวจวัดกันใกล้ชิด เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของ เนื่องจากว่าเขามีเป็นสายพันธุ์ที่หายาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูแลกันอย่าง เอ่อ เป็นพิเศษสักหน่อยนะคะ
เป็นอะไรไม่รู้เห็นแล้วดูว่ามีความคล้ายแมว <laughs> คือว่า
อ๋อ เป็นแมวไร้ขนใช่ไหม
ใช่ขาว แล้วก็ดวงตาสีฟ้านะ แล้วน้องดูบอบบางมากเลยนะ <laughs> ก็น่าดูนะ เป็น เป็นสัตว์ที่แปลกตามากๆนะครับ ใครที่จะติดตามชมคลิปนี้นะครับ ก็มาได้ที่ช่องของเรานะครับ Live Streaming ทาง Facebook YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆได้ทั้งใน Instagram แล้วก็ X รวมทั้ง Spotify VOA Thai ครับครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สหรัฐในเวลานี้นะครับ และตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กก็ปิดทำการแล้วนะครับ ดัชนีสำคัญสำคัญต่างปิดบวกคุณผู้ชม ดาวโจนส์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด และ เอส แอนด์ พี บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสี่จุดสามเจ็ด ขณะที่ NASDAQ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามจุดเก้าเจ็ด นะครับ วันนี้จริงๆมีตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐออกมาด้วยนะ
ค่ะ
แล้วตัวเลขที่เห็นสำหรับเดือนที่ผ่านมานะ ปรากฏว่ายอดการจ้างงานเฉลี่ยของเดือนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งปีเป็นเดือนที่สองติดต่อกันนะ
อืม
สื่อก็เลยรายงานว่า เอ๊ะ เราอาจจะเริ่มเห็นภาพ soft landing หรือว่าเศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในขาลงแบบอ่อนๆ ที่กำลังเป็นภาพที่ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่นะสำหรับคนที่ ติดตาม Taylor Swift นะ คือทำให้เขาเนี่ยไม่สะทกสะท้านเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เลยใช่ไหมคุณนิติการ
เรียกว่าไม่แผ่วเลยนะ
อืม
เพราะว่าปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าน่าจะเป็นปีทองของ Taylor Swift โดยแท้จริงนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตของเธอ Eras Tour ของ Taylor Swift เนี่ยขึ้นแท่นคอนเสิร์ตแรกของโลกนะคะ ที่ทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะคะ อ้างอิงจากนิตยสารด้านบันเทิง Pollstar ไม่เพียงแค่ทำสถิติคอนเสิร์ตอันดับหนึ่งทั่วโลกนะคะ แต่ว่า Taylor Swift เนี่ยโกยรายได้ หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท จากค่าตั๋วทั้งหมดเนี่ย สี่ จากตั๋ว สี่ล้านสามแสนห้าหมื่น ใบ สำหรับคอนเสิร์ตทั้งหมด หกสิบ วันด้วยกันนะคะ ทาง Pollstar ใช้ข้อมูลคือมีข้อมูลการจำหน่ายตั๋ว ความจุของสถานที่จัดคอนเสิร์ต เอามาคิดรวมด้วย แล้วก็ข้อมูลราคาตั๋วที่มีในอดีต และการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งรวบรวมมาตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้ว จนถึง สิบห้า พฤศจิกายนของปีนี้นะคุณรัตพล
ครับ
ทางตัวแทนของ Pollstar นะคะ เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนออกมาว่ามีการปรับข้อมูลของคอนเสิร์ตให้สอดรับกับเงินเฟ้อในปีนี้หรือเปล่าก่อนที่จะประกาศว่าคอนเสิร์ตของ Taylor Swift เนี่ยขึ้นแท่นคอนเสิร์ตพันล้านเป็นครั้งแรกนะคะ นอกจากรายได้ของคอนเสิร์ตแล้วทาง Pollstar ก็บอกว่า Swift กวาดรายได้ สองร้อย ล้านดอลลาร์จากยอดขายสินค้าที่เกี่ยวข้องและรายได้จากภาพยนตร์แนวคอนเสิร์ตนะคะ Taylor Swift The Eras Tour ที่มีรายงานว่าทำรายได้ไปเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในด้านยอดขายตั๋วเข้าชม ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์แนวคอนเสิร์ตที่ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยก็ว่าได้นะ
มากใช่ครับ
ตามการประเมินของ Pollstar นะคะ เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ได้ถือว่าเป็นปีทองของเธอ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นอีกปีทองของ Taylor Swift นะ เพราะว่า Eras Tour เนี่ยคาดว่าจะทำรายได้เพิ่มอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในปีหน้านะคะนั่นหมายความว่า
โอ้โห
Swift จะหยิบรายได้เฉพาะคอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตเดียวเนี่ยไปมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ทีเดียวค่ะ ทัวร์คอนเสิร์ตของ Taylor Swift ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในแง่รายได้ทั่วโลกนะคะ อันดับสองไม่ต้องสงสัย Queen Bee นอนมานะคะ คอนเสิร์ตของ Beyoncé ตามมาในอันดับสอง แล้วก็อันดับสามเป็นคอนเสิร์ตของ Bruce Springsteen นะคะ คอนเสิร์ตอันดับสี่คือคอนเสิร์ตของวง Coldplay และคอนเสิร์ตอันดับห้าก็คือคอนเสิร์ตของ Harry Styles นะคะ ที่เป็นเอ่ออดีตแฟนละกันของ Taylor Swift เหมือนกันนะคะเมื่อต้นสัปดาห์นี้ Taylor Swift ก็เป็นข่าวกันไปเพราะว่าเธอเพิ่งคว้ารางวัลบุคคลแห่งปีของนิตยสาร Time แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
Apple Music ก็มอบรางวัลศิลปินแห่งปีให้ให้ด้วย แล้วก็ทาง Spotify ก็เพิ่งจะยกให้เธอเป็นศิลปินที่มียอดสตรีมมากที่สุดในโลก เรียกว่าเอาชนะ Bad Bunny ที่ครองสัมปทานใน Spotify มาร่วม สาม ปีไปได้แบบใสๆเลยนะคะ
ครับ เรียกได้ว่าเป็นปีทองอย่างที่คุณนิติการว่า แล้วก็เป็น นักร้องหญิงคนแรกที่มีความมั่งคั่งระดับพันล้านดอลลาร์ซึ่งมาจากการทำงานเพลงอย่างเดียวนะไม่ได้ออกลายสินค้าเครื่อง
อืม อ่ะก็ไม่ได้ขายเครื่องสำอางน้ำหอมหรือผลิตภัณฑ์ปลีกย่อยอะไร
อ่าแต่ง ไม่ ใช่ มาจากฝีมือทางดนตรีล้วนๆนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเอาเรื่องอะไรต่อดีคุณนิติการไปอิตาลีกันไหมไปเรื่องของการขุดค้นพบนะที่เมืองโบราณเขาบอกว่าเป็น
ได้ ค่ะ
ห้องมืดลักษณะคล้ายคลุกคุกใช้สัตว์แล้วก็คนเนี่ยในลักษณะใช้ทาสใช่ไหมครับ
ก็มีการค้นพบของนักโบราณคดีออกมาเรื่อยๆซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเรามีการรายงานก่อนหน้านี้คือญาติ
ครับ
เอ่อ บรรพบุรุษที่คล้ายกับพิซซ่า แต่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจ เพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับการใช้แรงงานทาสหรือว่าการละเมิดสิทธิ์นะคะ เพราะว่านักโบราณคดีที่ปอมเปอีเนี่ยเขาไปดูมาว่าเป็นห้องคล้ายกับคุก แต่เป็นคุกที่ใช้แรงงานทาสและลาให้บดธัญพืชเพื่อจุดหมายปลายทางก็คือเอาไปอบขนมปังนั่นเองนะคะ
ครับ
บริเวณที่คล้ายกับห้องขังมีสภาพแออัดนะคะ คือคือผู้ที่อยู่ภายในอย่างที่เห็นใน เอ่อ เว็บไซต์ แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของ VOA Thai ตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสภาพคือคนที่อยู่ภายในเนี่ยไม่สามารถออกมาเห็นแสงสว่างจากโลกภายนอกได้เลย เพราะว่าช่องหน้าต่างมันเล็กเหลือเกิน แล้วก็อยู่สูงบนกำแพง แล้วก็มีการติดลูกกรงเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ส่วนที่พื้นก็มีการพบร่องที่ทำไว้ให้สัตว์เนี่ยถูกปิดตาแล้วเดินก็คือช่วยเขาเรียกว่าโม่ธัญพืชนะคะ ก็ทำเป็นการทำงานระหว่างแรงงานทาสกับลาในห้องขังดังกล่าว
แล้วสิ่งนี้คือเกิดขึ้นหลายพันปีก่อนอืม
ใช่ โดยผู้อำนวยการโครงการสำรวจปอมเปอีนะคะ แกเบรียล ซูซิเกลนะคะ บอกว่าการค้นพบนี้เนี่ยคือด้านอันน่าสะพรึงของการใช้แรงงานทาสในยุคโบราณนะคุณรัตพล
ครับ
และการค้นพบครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจสร้างเมืองปอมเปอีที่เขตเนินเขา ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยยังไม่ได้ลงพื้นที่เข้าไปศึกษาโดยละเอียด ก็จะเห็นภาพอธิบายว่าลักษณะของคุกที่เกิดขึ้นในอดีตอาจจะเป็นชื่อเราอาจจะโค้ชชื่อน่ารักว่าเป็นคุกแห่งการอบขนมปัง แต่จริงๆมันคือการสะท้อนความ
ครับ
เอ่อ น่า น่าหดหู่ น่าสะเทือนใจของการใช้แรงงานทาสในอดีตนะคะ โดยเมืองโบราณปอมเปอีนะคะถูกเถ้าถ่านภูเขาไฟกลบทับจนมิดเมื่อครั้งที่ภูเขาไฟวิสเวียสระเบิดเมื่อคริสต์ศักราชที่ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ฆ่าชีวิตชาวโรมันไปหลายพันคนทีเดียวค่ะ
ครับแล้วก็รายงานข่าวชิ้นนี้เนี่ยบอกว่าส่วนที่เป็นคุกเนี่ยอยู่ในเขตของน่าจะเป็นคหบดีนะเพราะว่าส่วนอื่นๆของบ้านอาณาเขตเนี่ยมีการเพ้นสีบนกำแพงซึ่งแสดงถึงฐานะที่ดีนะฮะของเจ้าของพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ
เอาละครับปิดท้ายเรื่องนี้เป็นเรื่องของคหบดีเหมือนกันนะเป็นตระกูลที่รวยที่สุด
อืม
ตระกูลหนึ่งนะของยุโรปก็คือตระกูลที่มีต้นกำเนิดมาจากผู้ที่คิดค้นแบรนด์ Hermes นะฮะกระเป๋าแบรนด์หรูที่ราคาแพงจริงๆไม่ต้องพูดเลยนะทุกคนรู้จักนะ
ค่ะ ค่ะ
สื่อสวิสนะฮะ Tribune de Genève ก็ได้รายงานในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะบอกว่าหลานชายของผู้ก่อตั้ง Hermes นะฮะ เตรียมอนุเคราะห์อดีตคนสวนของตนเองวัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยเพื่อปูทางส่งมอบมรดกมูลค่ามหาศาลของเขานะครับอ้างอิงจากนิตยสาร Forbes นะครับด้านข่าวระบุว่านิโคลัส พุชนะครับมหาเศรษฐีตระกูลแบรนด์ดังนี้ซึ่งปัจจุบันอายุแปดสิบปี น่าจะถือหุ้น Hermes ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ย
ค่ะ
ระดับหมื่นล้านดอลลาร์หรือกว่าสามแสนห้าหมื่น
อือฮึ
ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
Forbes รายงานว่าพุชผู้ซึ่งไม่แต่งงานและไม่มีบุตร กำลังเดินเรื่องเพื่อที่จะส่งมอบมรดกของตนให้กับอดีตคนสวนรายนี้ที่มีเชื้อสายโมร็อกโกและแต่งงานกับหญิงสเปนแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนนะ
ค่ะ
ไม่มีรายงานนะว่าชายผู้นี้ที่เป็นอดีตคนสวนเนี่ยชื่ออะไรนะครับ หนังสือพิมพ์ Tribune de Genève นั้นรายงานว่าชายผู้นี้เนี่ยอาจจะได้รับมรดกมากถึงครึ่งหนึ่งของพุชเลยก็ได้นะ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่ง Forbes รายงานว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการมอบกุญแจบ้านตากอากาศหรูให้กับอดีตคนสวนผู้นี้แล้วนะที่โมร็อกโกก็แปลว่าการเดินเรื่องต่างๆนะได้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนคำถามหลายคนคงจะติดในใจนะคุณอธิการว่าทำไมนิโคลัส พุชนั้นจึงตัดสินใจส่งมอบมรดกให้กับบุคคลนอกครอบครัวสงสัยไหม
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจ ก็น่าจะคนในตระกูลมีปัญหากันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
คือย้อนกลับไปนะฮะมีครั้งหนึ่งครอบครัวนี้บาดหมางกันอันสืบเนื่องมาจากอาโนเบอร์นาร์ดอาโนนะครับ ซีอี
ค่ะ
โอ แล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัท แอล วี เอ็ม เอช เคยรุกเข้าไปซื้อแบรนด์เข้าไปสะสมหุ้นของ Hermes แบบคนในตระกูลตั้งตัวไม่ติดนะคนส่วนใหญ่ในตระกูลเนี่ยเขาเดินเกมแก้ด้วยการตั้งบริษัทโฮลดิ้งนะ เอาหุ้นมารวมกันแต่ว่าคุณพุชเนี่ยไม่เอาด้วยนะครั้งนั้นก็จึงเป็นจุดแตกหักนะฮะของเขากับสมาชิกครอบครัวดังนั้นเนี่ย
อืม
อาจจะอธิบายอันนี้เราสันนิษฐานนะว่า ทาง Forbes สันนิษฐานว่าอาจจะอธิบายว่าทำไมถึงไม่มอบมรดกให้กับบุคคลในครอบครัวนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเขาบอกว่าเรื่องก็ไม่น่าจะจบลงง่ายๆที่มรดกเนี่ยจะตกไปอยู่กับอดีตคนสวนเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับคุณพุชก็เดินเรื่องเหมือนกันที่จะบอกให้คำมั่นว่าจะมอบมรดกให้กับองค์กรมูลนิธิที่ตนเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งอีกแห่งหนึ่งนะ
อืม
ที่ทำงานด้านการต่อสู้กับข้อมูลเท็จนะคำประกาศที่จะมอบเงินให้กับองค์กรการกุศลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิ สาม ปีก่อนนะ
ค่ะ
ดังนั้นนะน่าจะเป็นเกมยาวนะที่มีการฟ้องร้องทางกฎหมายกันเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
อาจจะต้องมีการต่อสู้กันต่อไปอีกนะคะ
ครับเอาละครับนั่นก็เป็นหลายเรื่องราวนะครับในรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้นะครับผมและคุณนิติการกำลังวันต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ วี โอ เอ Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์